กฤษณัยนุจรงค์จากโรงเรียนบ้านคำตะไบค่ะ
สุดยอด
ธงประจำพระองค์ เด็กชายธนกิจสุวรรณสิงห์ เด็กชายอัครเดชโสภากุล จากโรงเรียนบ้านคำตะไบ
ผิวใหญ่มานี่ผิวโอเค
ธงเขต เด็กชายชัยวัฒน์จันทศรีจากโรงเรียนบ้านเกิมค่ะ ขบวนที่หนึ่งนะคะ โซนโพนพิสัยหนึ่งดรัมเมเยอร์ เด็กหญิงพัชราหัวนาคร โรงเรียนบ้านคำเจริญ ป้าย เด็กชายพงศพัฒน์โพสี เด็กหญิงสุนิสาพิมราช
เด็กน้อยฮ้อนมันหน้าบูด
จากโรงเรียนบ้านเสริมค่ะ ธงเด็กชายธนกร
ครับวงโยธวาทิตได้เกียรติจากเรียนบ้านผืออำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้อำนวยการไพบุญบูชาทิพย์ครับ
ธงนะคะ นายธนกรสุสวดโม จากโรงเรียนบ้านโพค่ะ
เด็กน้อยซุมื้อนี้นะทาครีมทารองพื้นเนาะ
เออ รู้จัก
สมัยเราอืดเถิด
อ่า
สูงคักเนาะ สมได้มาเป็นกีฬา
บ้านผือ คุณน่ะนักฟุตซอล นักฟุตบอล
ขบวนที่สองนะคะ จะเป็นขบวนจากโซนโพนพิสัยสองดรัมเมเยอร์เด็กหญิงช่อฟ้าพลเยี่ยม จากโรงเรียนบ้านคำจำปาค่ะ ป้ายเด็กชายณัฐวุฒิพลคาด เด็กหญิงสุตาพันธ์โพสี จากโรงเรียนบ้านโคกกลางค่ะ และธงนะคะ เด็กชายธีรวัฒน์วงคำแก้ว จากโรงเรียนบ้านโพค่ะ
เสื้อผู้ หือ ไม่ไม่เขาไม่เอาเด็กไปยืนหรอก
โอ้เบิ่งทรงผมมานะพี่เจ
โซนที่สามนะคะ จากโซนรัตนวาปีด
รัตนวาปีนี่สีชมพูตลอดสวยดีเนาะ
รัมเมเยอร์เด็กหญิงอภิญญากองสุข จากโรงเรียนบ้านคำตอยูค่ะ ป้าย เด็กชายธีรพงศ์ประวิเศษ เด็กหญิงกนกวรรณบุญคุณ จากโรงเรียนบ้านปากค่ะ และธงเด็กชายภูมินทร์สิงหะ จากโรงเรียนบ้านโพค่ะ
อันนั่งถือป้ายถือหยังให้เอาส้นนี่เบิด ส้นเสริมโพเบิด มาถือให้ ป้าหน้าย่างเนี่ยมาบักหลายปะคุณครูใหญ่ เนี่ย
นายาง
ประถมแล้วเนี่ย อ๋อประถมหน้าย่างนี่ยังนี่เจ้า
เฝ้าไร่ เฝ้าไร่นี่เกณฑ์มา บักลา
น้องไง
ขบวนที่สี่นะคะเป็นขบวนโซนเฝ้าไร่นะคะดรัมเมเยอร์
ตอนนี้แช่บอลนาฮัม แช่บอลนาฮัม
เด็กหญิงนภัสสรโบดนอกจากโรงเรียน
ค่ะ
โอ้ได้มาหอดระดับเขต
บ้านท่าหนองคันทา
อ่
แน่นอนล่ะ
ค่ะ
า
ป้ายเด็กชายสักพรแย้มโคกสูง
เขาซุ้มเก่งกันเลย
เด็กหญิงยานิสาวงชมพูจากโรงเรียนบ้านคำปะตั้ง
โอ้ชุดเสื้อใหม่เสื้อใหม่
และธงเด็กชายรัฐพลพลพุทธจากโรงเรียนบ้านโพค่ะ
บ้านนาดี
ครับขอขอบคุณไปยัง นักการศึกษา
เขามีกีฬาเขามีกีฬาที่เข้า
ในสำนักที่การศึกษาศึกษาน้องเกตไทยเขตสองที่ได้นำนักกีฬาเข้าร่วม ขบวนพาเหรด
ที่จริงโรงเรียนหยุดเขาก็หยุดอย่างโรงเรียนแพนคุณนิ่มก็หยุดเขาไม่ได้เอาเด็กมาให้รับผิดชอบให้ครูมาเชียร์
ขอขอบคุณไปนัก ทุกคน ขอขอบคุณไปยังแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ที่เข้าร่วมในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬา
เขาก็หยุดติเขาก็ยังหยุดได้ติ
ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขตสองประจำปีการศึกษา
แทนที่จะได้งบอาหาร
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวงโยธาพิษวันนี้ได้รับเกียรติจาก โรงเรียนชุมพลพลพิสัย อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้ในการนุอึ้งตระกูล ครู วง
ประถมแล้วเนี่ย มัธยมปะ
มัธยม
ไง
ประถมเขาก็โตใหญ่อยู่แล้วพี่เจ
ผู้หญิงก็มีหน้าอกอยู่แล้ว
ครับเครือข่ายสุดท้ายครับเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเฝ้าไร่ครับ นำโดยโรงเรียนเวทีราชบำรุง สงสัยเป็นที่เขาหลายรายการเนาะในเวทีเนาะ
เฝ้าไร่
โอ้จะแม่นเสื้อหลายเนาะ
สงสัยมัธยม
เสื้อเยอะจัง
สนับสนุนหลายเลย
เสื้อหลายชุด
บอมแล้วจอยแล้วเป็นสิบกว่าโลกเลย
ครับวงโยธาทิตได้รับเกียรติจากโรงเรียนชุมพลพลพิสัย นำขบวนพาเหรดเข้าสู่สนามการแข่งขันกีฬาโรงเรียนบ้านเสริมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อำนวยการฝึกซ้อมโดยท่านผู้ในการพิษณุตระกูลพร้อมด้วยคุณครูควบคุมวง
จะนักกักเนาะ
และ